สวัสดีครับ สวัสดี FC นามวิหคนะครับ สวัสดีผู้ติดตาม 626 คนตอนนี้นะครับ มื้อนี้ทางช่องเองนะครับ จะได้มาอัปเดตเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของวงนามวิหคนะครับ มื้อนี้ก็วันที่ 2 ตุลานะครับผม 2 ตุลาคม 2563 นะครับ ปกตินะครับ วันที่ 2 นี่จะเป็นมื้อกำหนดเปิดวงที่ผ่านมานะครับ แต่ด้วย เรื่องฟ้าฝนนะครับ เรื่องความพร้อม ต่างๆนะครับ บ่ว่าสิเป็นอุปกรณ์ การแสดงนะครับ มันบ่ครบแน่นะครับ ก็เลยขอ เลื่อนนะครับ ขอเลื่อนมื้อเปิดวงนะครับ เป็นวันที่ 10 ตุลานะครับ มื้อนี้ทางช่องนะครับ ก็เลยสิได้มาอัปเดต เกี่ยวกับระบบนะครับ ว่า ความคืบหน้าของระบบนี่ไปได้ หลายส่ำใดแล้วนะครับ หลักๆนี่ผมจะให้เบิ่งภาพรวมๆก่อนนะครับ ภาพรวมๆของ รูปแบบของเวทีรูปแบบฉากนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ รูปแบบฉาก รูปแบบเวทีนะครับ ก็ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม อันนี้ผมสิพานะครับ สินำพาพี่น้องนะครับนำพา FC ไปเบิ่งระบบนะครับ ไปเบิ่งระบบว่า ระบบแสงสีเสียงนะครับ ปีนี้นะครับเฮาวางระบบแบบใดแน่นะครับ ซึ่งเวทีนะครับ เวทีรวมแคทวอล์กนะครับกับรวมกันประมาณ 20 ห้องนั่งร้านนะครับ ตัวนี้ก็สิเป็นไฟซิตี้นะครับ ไฟซิตี้ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งนะครับพาเบิ่ง ไฟนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็สิเป็น strobe LED นะครับนี่ ผมสิ พาเบิ่งตั้งแต่ ข้างเวทีนะครับไล่ไป ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็สิเป็นไฟด้านหน้านะครับ ไฟแสงสว่างกับสีนะครับ ด้านหน้า นะครับ นี่นะครับจะมี strobe ฝั่งละ4ตัวนะครับเนี่ย strobe LED เสานี้ก็จะเป็นไฟเคลียร์นะครับ เคลียร์ COB นะครับเนี่ย เคลียร์ COB 4ตา นะครับ เป็นไฟ warm ไว้นะครับ แล้วก็มาเว้นช่องนี้นะครับก็สิมีสปอตไลท์นะครับกับซิตี้นะครับ ตอนนี้เว้นอยู่ 2 ช่องนะครับ เว้นอยู่ 2 ช่องก็คือรอซิตี้มาสมทบนะครับ ตัวนี้ก็ซิตี้ ซิตี้นะครับ ตัวนี้ก็ซิตี้ด้านหน้านะครับ4ตัว ซิตี้ทั้งหมดนะครับเขาสิใส่ทั้งหมด18ตัวนะครับตอนนี้มีเข้ามา8นะครับเหลืออีก จำนวนส่วนที่เหลือนะครับ ตัวนี้ก็ว่างนะครับ2ตัว ว่าง2ตัว2ช่องนะครับใส่ นะครับสโตฟังละซีนะครับอันนี้ก็ COB เคลียร์นะครับ เดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปเบื้องด้านบนเวทีนะครับ ว่า ระบบด้านบนนะครับ ไปได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ด้านหน้านะครับ ไฟด้านหน้านี่ก็จะเป็น ไฟบีม230นะครับนี่ข้างละ3ตัวนะครับผม ฝั่งนั้นกับข้างละ3นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี่ขึ้นมาก็สิมี COB นะครับเคลียร์8ตัวนะครับ แล้วก็ สีนะครับสี ตอนนี้ก็มี4ตัวนะครับ แล้วก็ ต่อด้านหลังนะครับนั่งลานด้านหลังก็สิมีอีก8ตัวนะครับเนี่ย ภาพรวมของไฟ แล้วก็สิมีบีมนะครับบีม230ข้างละ3ตัวนะครับ ข้างละ3ตัว อันนี้ก็สิพาเบิ้งนะครับพาเบิ้งด้านนี้อีก เร่งงานกันนะครับทั้งฝนพร้อมนะครับบ่ได้มีโดมนะครับมันก็ยากเฮ็ดงานยากแน่จักหน่อยนะครับ ฝั่งนี้ก็มีบีมหน้าอยู่3ตัวนะครับนี่ อันนี้ก็สิเป็นเคลียร์นะครับเคลียร์ด้านหน้านะครับคือกันครับนี่ด้านนี้ เคลียร์8ตัวนะครับอยู่หนังลานแล้วก็ไฟสีนะครับตอนนี้4ตัวแล้วก็ตอนนี้8ตัวนะครับ ซึ่งเป็นชิป COB นะครับชิป COB ความสว่างก็คือสว่างกว่าผ้า54นะครับ3วัตต์นะครับ54หลอดนะครับ ส่วนบีมนะครับบีม230ก็สิมีประมาณ3ขาละ3ตัวนะครับผม ไฟคานนะครับเนี่ย ไฟคานก็สิมีบีม330นะครับอยู่8ตัว ใส่10ตัวนะครับของไม้10ตัว ใส่ด้านหลัง6แล้วก็อยู่คานอีก4นะครับ แล้วก็มีสโตป LED นะครับสโตป LED ใส่ไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือจัดระบบไฟให้มันรันงานได้ก่อนนะครับวันที่10เพื่อว่าไฟมันมาบ่ทันจากจีนนะครับ เขาก็สิได้รันระบบตัวนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็แผงหลังนะครับเนี่ยแผงหลังสิเป็น330นะครับฝั่งละ3ตัวนะครับผม ฝั่งนั้นก็คือกันนะครับ330ฝั่งละ3ตัวนะครับผม แล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นจอ LED นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็มี บีมอีก3ตัวนะครับผม จอ LED ตอนแรกนะครับที่เราเคยลงคลิปไว้นะครับว่าสิเฮ็ดเป็นไฮดรอลิกนะครับ ก็คือระบบไฮดรอลิกมันบ่ทันนะครับ ตอนนี้ก็เลยได้ก่อนั่งร้านนะครับได้ก่อนั่งร้านขึ้น4ชั้นนะครับผม ได้ก่อนั่งร้านขึ้น4ชั้น ก็ได้เซตด้วยนะครับ ก็ได้เซตก็นะครับเซตระบบจอ LED นะครับผม เซตระบบจอ LED ให้มันลงตัวก็นะครับผมให้มันเข้าที่เข้าทางลงตัวจังหน่อยนะครับ จังค่อย ถ้ารถพร้อมมื้อใดนะครับจังค่อยนำจอนะครับไปใส่รถนะครับ เนี่ยนะครับ โครงสร้างตัวนี้นะครับก็สิเป็นโครงสร้างฉากนะครับฉากพญานาคด้านหลังนะครับ ปีนี้กับพญานาคหลายนะครับหลายแห้งกับอีหลี หลายแห้งน้ำน่าจะท่วมไปล้ำบ้านใดก็สิท่วมบ้านนั่นแหละคิดว่าน้ำ ตรงนี้ก็สิเป็นรางเลื่อนนะครับ รางเลื่อนที่เฮ็ดขึ้นใหม่ปีนี้นะครับ ก็แข็งแรงนะครับนี่ ใส่โชว์ใน ฉาก โชว์นะครับบ่ว่าสิเป็นเกี่ยวกับ ละครเวทีนะครับปีนี้ ตอนแรกถ้าเกิดว่าเปิดวงในช่วงวันที่2นะครับละครเวทีก็คือบ่ทันไหมครับก็คือบ่ทันก็คือบ่ซ้อมบ่ทันแล้วก็ พวกอุปกรณ์การแสดงก็บ่ทันนะครับบัดนี้ก็เลยลงความคิดเห็นกันว่า ถึงมีมหรสุมนะครับเกี่ยวกับพายุเข้ามานำนะครับ ก็เลยตกลงกันว่าขอเลื่อนมื้อเป็นวันที่2เป็นวันที่จากวันที่2นะครับเป็นวันที่10นะครับผม แล้วก็พวก อุปกรณ์เกี่ยวกับการแสดงนะครับมันก็สิได้ ทันนะครับ มันก็สิได้ทันเพราะว่าปีนี้ก็อยากให้มันเต็มที่นะครับอยากให้มันเต็มที่คือปีที่แล้วนะครับก็คือมันมีละครเวทีก็อยากให้มันมีละครเวทีต่อเนื่องนะครับ บ่อยากให้มันขาดไปนะครับผม แล้วก็ส่วนตรงกลางนี่นะครับตรงกลางนี่ก็สิใส่จอ LED นะครับ ตรงกลางใส่จอ LED ด้านหน้าคือกันนะครับด้านหน้าก็ใส่จอ LED คือกัน นี่นะครับด้านหน้าก็ใส่จอ LED ก็กำลังขึ้นโค้งอยู่นะครับกำลังขึ้นโค้ง ที่ยึดจอ LED ครับผม ส่วนระบบเสียงนะครับก็ ว่าเทคแล้วก็เซตคือเสียงกลางกับอาเมเจอร์นะครับเนี่ย ข้างละ8ข้างละ9ใบนะครับ9ใบถึง10ใบ3ต่อ2นะครับ8แล้วก็4 High น่าจะเป็นข้างละ2ใบนะครับเป็น10ปีนี้ก็ตู้ว่าเทคนะครับว่าเทคคู่ข้างละ12ใบนะครับ ยกเซตข้างละ12ใบ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง power นะครับ ได้ยินว่าเพิ่นก็เริ่มทยอยเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน power นะครับตอนนี้ power ยังเข้ามาบ่ทันครบ power ยังเข้าบ่ทันครบนะครับ เครื่องเปียกนะครับ นี่นะครับ power ก็สิเป็น5,000 RMS เนาะครับ น่าจะข้างละ6แท่นนะครับเนี่ย ครับซับแท่นหนึ่งกับ2ตู้พอดีนะครับ แล้วก็ power เสียงกลางก็สิเป็นทาบนะครับ ก็สิเป็นทาบ เมกา9002แล้วก็ i 6000นะครับส่วนนี้ก็คือนำเข้ามาใส่งานในช่วงซ้อมก่อนเนาะครับ เพราะว่า ช่วงซ้อมก็คือมันต้องลั่นจริงไปนำนะครับทางแดนเซอร์ทางผู้ นักดนตรีเพิ่นก็สิได้คล่องนะครับได้คล่องได้ซุ่มซ้อมกันให้มันสมจริงนะครับ ด้านหลังนี่ก็สิเป็นตู้ว่าเทคนะครับด้านหลังก็สิเป็นตู้ว่าเทค WT 212นะครับเป็นตู้ของ เฮียอ้วนนะครับตู้ของเฮียอ้วน ดอกข้างในก็จะเป็นดอกยี่ห้อ Nexon นะครับ Nexon น่าจะเป็น Nexon รุ่นNeo แม่เหล็ก Neo นะครับ N น่าจะเป็นรุ่น N6 นะครับ 21 F ยังเนี่ยล่ะ N6 เนี่ยล่ะบ่แน่ใจนะครับ ดอกนี้ถ้าเป็น ไฟ FC ของหมอลำพวกเครื่องเสียงข้อหมอลำก็สิฮู้ดีนะครับว่า หลายๆวงที่เขาใส่กันนะครับก็ใส่รุ่นนี้นะครับ ภาพรวมก็โอเคนะครับตอนนี้ก็ถือว่า อุ่นใจแล้วครับประมาณ 80% นะครับภาพรวมทั้งหมดแล้วก็การโชว์ตอนนี้ก็เร่งทุกแผนกนะครับทุกแผนกก็เร่งทั้งชุด ทั้งเรื่องชุดเรื่อง โน่นนี่นั่นต่างๆนะครับตอนนี้ก็เร่งกันคักแล้วนะครับ อันนี้ก็ ด้านหน้าเตรียมของตู้นะครับตู้ว่าเทค เซตข้างละ12ใบนะครับนี่ ข้างละ12ใบตู้ซับ นะครับ นี่เสียงกลางอเมเจอร์ สำหรับคนที่ติดตามนะครับก็รออดใจจักน้อยนะครับประมาณวันที่10นะครับ วันที่10นี่ทีมงานก็เริ่มนะครับ on tour นะครับผม หลังจากวันที่10ก็เริ่ม on tour จาก วันที่10นะครับฮอดสิ้นเดือนมับนะครับฮอดสิ้นเดือนมับเลยเพราะว่า ออกงานเต็มเลยนะครับ ออกงานเต็มที่เลย คิวงานก็100กว่านะครับคิวงาน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตู้โหลดนะครับ ตู้โหลดของระบบแสงสีปีนี้นะครับ อาจจะเข้ามาในจักหน่อยนะครับ เพราะว่าจัดระบบไว้ทั้งใต้ฮ้านสุดๆเลยนะครับเนี่ย ตู้โหลดก็ได้เฮ็ดขึ้นเพิ่งเสร็จนะครับ ตู้โหลด นี่นะครับ ด้านหลังก็จักมันสายหยังนะครับ เนี่ย เต็มอยู่นะครับ นี่ ตู้โหลดเฮ็ดขึ้นนะครับ บูสเตอร์ก็ใส่ตอนนี้อยู่ 3 ตัวนะครับ เนี่ย บูสเตอร์ใส่อยู่ 3 ตัวครับ ตัวละ 8 channel นะครับ เต็มนะครับ 8 3 24 นะครับ ใส่เบิดทุก channel นะครับ ปีนี้ระบบแสงสีบ่ให้น้อยหน้าคือกันนะครับ รวมถึงเสียงพร้อมนะครับ ทีมงานคุณภาพบุปผาซาวด์ ปีนี้จัดเต็มทั้งระบบเสียงนะครับ เพิ่นลงใหม่หลายอย่าง เพิ่นลงใหม่หลายอย่างนะครับ บ่ว่าอุปกรณ์แน่นะครับ บ่ว่าตู้แน่นะครับ ก็คือเฮ็ดให้มันอลังการเป็นนามวิหคปี 2 นามวิหคฤดูกาล 2 ก็คือบ่ให้น้อยหน้าไผนะครับผม จั่งใดก็ขอฝากนะครับ ขอฝาก FC ผู้ติดตามนะครับ บ่ว่าสิเป็นคนเก่าคนใหม่นะครับ กดซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ ให้วงนะครับ ได้มีกำลังใจเฮ็ดงานต่อไปนะครับผม ส่วนด้านนี้นะครับ ก็สิเป็นจอ LED นะครับเนี่ย จอ LED ที่จะขึ้นโครงทางหน้านะครับ ตอนนี้ช่างมันก็ได้จัดบล็อกจัดหยังนะครับ นี่นะครับ การขึ้นโครงนะครับ ขึ้นโครงก็สิขึ้นโครงใหญ่ เป็นฉากโครงใหญ่นะครับ ติดกับนั่งร้านนะครับ ด้านหน้าที่เป็นพญานาคนะครับ แล้วก็เรียงบล็อกนะครับ เนี่ย จัดเรียงบล็อกนะครับ ใส่ทางหน้าเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังก็สิเป็นน็อตยึดนะครับเนี่ย ข้างหลังก็สิเฮ็ดเป็นน็อตยึดใส่เลยนะครับ ขันน็อตยึดเวลาติดตั้งนะครับ ยึดหัวท้ายนะครับ บ่จำเป็นต้องยึดทุกตัวนะครับ อันนี้ช่างเพิ่นละเอียดก็เลยให้เพิ่นเฮ็ดเพื่อเป็นโครงสร้างที่ใส่เหียบนะครับ ใส่เหียบใส่เครนยกเอานะครับ ก็สิได้ติดตั้งได้สะดวก จั่งใดก็ขอ ฝากนะครับฝากติดตาม กดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์หลายๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับได้เดินหน้าสู่ต่อไปนะครับ เดี๋ยวถ้าระบบเรียบร้อยนะครับอีก 2-3 มื้อเดี๋ยวทางช่องนะครับจะได้อัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ทางช่องก็ขอยุตินะครับผมขอยุติการ อัปเดตไปเพียงเท่านี้นะครับ